ทำลืมทำเลยใช่ไหม โอเค สวัสดี วันนี้ผมก็อยู่กับ ช่องพี่
ไปเลย
ช่องของพี่สนของพี่ของผมนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นสงกรานต์ที่ยังไม่ได้ถึง
ไปเล่นน้ำกันกี่คนอ่ะ
พี่ทำคลิปกันได้ไหม
คลิปอะไร
คลิปสงกรานต์ที่ยังไม่ถึงสงกรานต์ได้ไหม
ได้เดี๋ยวพี่ทำให้
ไปทำกันเลย